ซึ่งช่วงนี้ครับทุกท่านมานะฮะเข้าใจว่าต้องการที่จะมาดูนักร้องประกวดมาเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนให้กับน้องนะครับแต่ก่อนที่จะไปถึงขั้นตอนนั้นนะครับผมวันนี้รวม
ครับ ครับ
ดาวกระจุยนะครับผมมี
หนึ่งผลงานเพลง
ผลงานหนึ่งผลงานเพลง
เป็นผลงานเพลงประจำวงของพวกเราฮะไม่ว่าจะไปเล่นที่ไหนฮะบ้านทุ่งแดนไกลต่างจังหวัดอย่างเงี้ยต้องร้องผลงานเพลงนี้ก่อนเลยครับ
ครับ เพลงนี้ดังขึ้นมาก็จะรู้ได้ทันทีว่ามาแล้วนะครับ
เอาละครับไปพบกับผลงานเพลง
รวมดาวกระจุย
เราร่วมกันจัดงานวัดก่อนพาเนจรไปทั่วทุกถิ่น แม้ไม่มีเครื่องมือหากิน ใครได้ยินก็จงเมตตา งานวัด งานวัด งานวัดช่วยสร้างเรามา จากเป็นดาวกระจอกงอกง้อย เรามาจอยกันเป็นกระจุก เราบรรเลงเพื่อความสนุก จากกระจุกเป็นดาวกระจุย เรา ตะลุยไปทั่วทุกแดนแฟนจ้าแฟนโปรดจงช่วยเชียร์เป็น พลังใหญ่เราเพียจง ช่วยเชียร์เราดาวกระจุย เรา ตะลุยไปทั่วทุกแดนแฟนจ้าแฟนโปรดจงช่วยเชียร์เป็น พลังใหญ่เราเพียจง ช่วยเชียร์เราดาวกระจุย จากเป็นดาวกระจอกงงอย เรามาจอยกันเป็นกระจุก เราบรรเลงเพื่อความสนุก จากกระจุกเป็นดาวกระจุย เราดาวกระจุย
ขอบพระคุณนะครับสำหรับเสียงปรบมือนะครับจาก ผู้ชมทุกท่านนะครับผม